ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นักโทษเทวดากำลังพาเข้าคุกก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเรื่องของนะครับนักโทษเทวดาที่หลายๆคนคิดว่าคงจะจบแล้วนะครับและหลายๆคนดีใจว่าเอ้ยอีกไม่กี่วันก็จะได้รับใบบริสุทธิ์แล้วนะครับคนที่เชียร์ก็แต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับกรรมกำลังไล่ล่าในสิ่งที่กระทำทั้งหมดนะครับว่านักโทษเทวดาอาจจะรอดพ้นคุกแต่คนที่ช่วยนักโทษเทวดานะครับต้องเข้าคุกแทนหรือเปล่าก็คงต้องรอติดตามชมนะครับเรือนจำพิเศษกรุงเทพกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจเริ่มสะบัดร้อนสะบัดร้อนสะบัดหนาวกันแล้วครับนะครับเมื่อกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชี้เบาะแสของการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องในการดูแลนักโทษเทวดาที่ชื่อทักษิณชินวัตรด้วยวิธีพิเศษ เมื่อเวลานะครับ 10:30 น.ของวันที่2สิงหาคมที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.นายวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเปิดเผยว่ากสม.ได้รับเรื่องร้องเรียนเมื่อเดือนพฤศจิกายน 256 กรณีที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ผู้ถูกร้องที่1อนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรผู้ต้องขังเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจผู้ถูกร้องที่2เมื่อวันที่22สิงหาคม 256และได้รับการรักษาที่ดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่นอาจเป็นการเลือกปฏิบัติจึงขอให้ตรวจสอบกสม.นะครับตรวจสอบข้อเท็จจริง 1 วสันต์เนี่ยได้บอกว่าการที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครส่งตัวนายทักษิณออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำเมื่อวันที่22สิงหาคมต่อเนื่องวันที่23สิงหาคม 256เป็นการดำเนินการภายใต้ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในขณะนั้นอันถือเป็นการให้ความคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายและสิทธิในการเข้าถึงการรักษาของผู้ต้องขังตามสมควรแล้ว 2. ส่วนกรณีโรงพยาบาลตำรวจรับตัวนายทักษิณไว้รักษาตัวที่ห้องพิเศษชั้น 14 อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์นะครับ 88 พรรษานั้นเห็นว่าการที่ทักษิณเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจด้วยอาการวิกฤตซึ่งในช่วงแรกเข้าพักที่ชั้น 14 เนื่องจากโรงพยาบาลให้ข้อมูลว่าเป็นเพียงชั้นเดียวที่มีห้องว่างหลังจากนั้นปรากฏว่านายทักษิณยังพักที่ห้องพิเศษดังกล่าวมาโดยตลอดโดยโรงพยาบาลชี้แจงว่านายทักษิณมีภาวะนะครับ วิกฤตสำหรับปกติซึ่งหากนายทักษิณป่วยจนอยู่ในระดับวิกฤตตามที่มีการชี้แจงจริง ก็ควรจะต้องได้รับการดูแลจากบุคลากรทางการแพทย์อย่างใกล้ชิดและพักในห้องสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินแต่นายทักษิณกลับพักในห้องพิเศษซึ่งตามปกติควรมีไว้สำหรับผู้ป่วยที่พ้นจากภาวะวิกฤตและสามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้ว อีกทั้งกรมราชทัณฑ์ก็ไม่สามารถทราบได้ว่ามีผู้ต้องขังป่วยคนใดบ้างที่เข้าพักรักษาตัวในห้องพิเศษเนื่องจากกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 ไม่ได้กำหนดให้เรือนจำที่ส่งตัวหรือสถานพยาบาลที่รับตัวผู้ต้องขังต้องรายงานให้ทราบทั้งที่กรณีดังกล่าวถือเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากนะครับมีผลทำให้ผู้ต้องขังรายใดรายหนึ่งอาจได้รับสิทธิที่ดีฝ่าผู้ต้องขังรายอื่นที่มีอาการป่วยเหมือนกันโดยเฉพาะอดีตผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญที่อาจได้รับการดูแลแตกต่างหรือเป็นพิเศษมากกว่าผู้ต้องขังทั่วไป 3 นายวสันต์ยังกล่าวต่อว่าการที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจกำหนดให้นายทักษิณพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลตำรวจอย่างต่อเนื่องโดยเรือนจำไม่ได้โต้แย้งจนกระทั่งนายทักษิณออกจากโรงพยาบาลเป็นการดำเนินการโดยอาศัยช่องว่างของกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 ทำให้นายทักษิณได้รับประโยชน์นอกเหนือฝ่าสิทธิ์ที่ควรจะได้รับถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักความเสมอภาคและเป็นการเลือกปฏิบัติอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน 4. นายวสันต์กล่าวอีกว่าสำหรับกรณีที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจอนุญาตให้นายทักษิณพักรักษาตัวเป็นระยะเวลานานเห็นว่าแม้การตรวจสอบข้อเท็จจริงกสม.ไม่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของนายทักษิณเนื่องจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ้างถึงข้อจำกัดทางด้านกฎหมายแต่หากนายทักษิณมีอาการป่วยอยู่ในภาวะวิกฤตสำหรับปกติตามจริงตามที่อ้างก็ควรได้รับการดูแลจากบุคลากรการแพทย์อย่างใกล้ชิด และพักในห้องสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินทั้งยังปรากฏข้อเท็จจริงอีกว่าเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งเป็นวันที่นายทักษิณสามารถออกจากการควบคุมตัวของเรือนจำตามโครงการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษของกรมราชทัณฑ์นายทักษิณสามารถเดินทางกลับบ้านพักส่วนตัวได้ในทันทีโดยไม่พบว่าต้องเข้าไปรับรักษาตัวในสถานพยาบาลแห่งอื่นอีกรวมทั้งสามารถเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆและปฏิบัติภารกิจได้โดยไม่ปรากฏว่ามีอาการเจ็บป่วยรุนแรงอันเป็นเหตุปกติวิสัยของผู้ป่วยที่ภาวะวิกฤตจนถึงขั้นเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องซึ่งเป็นเหตุผลในการพักรักษาตัวกับโรงพยาบาลตำรวจมาโดยตลอดด้วยเหตุนี้จึงมิอาจเชื่อได้ว่านายทักษิณมีอาการป่วยจนถึงขนาดที่ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนานถึง 181 วันโดยไม่สามารถออกไปรักษาตัวต่อที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือกลับไปคุมขังต่อที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือกลับไปคุมขังที่เรือนจำได้ ในชั้นนี้จึงเห็นว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจเป็นการเลือกปฏิบัติแก่ผู้ต้องขังด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องของสถานะของบุค คนนะครับสถานะทางเศรษฐกิจหรือสังคมอันถือเป็นการกระทำหรือการนะครับละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเช่นกัน 5. กสม.เห็นว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนกรณีตามคำร้องนี้นอกจากมีเหตุเกิดจากการกระทำหรือการละเลยการกระทำการทำหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานของรัฐแล้วยังมีสาเหตุสำคัญเกิดจาก กฎกระทรวงนะครับการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 ข้อที่ 5 วงเล็บ 2 ซึ่งกำหนดห้ามผู้ต้องขังอยู่ในห้องพักพิเศษ แยกจากผู้ป่วยทั่วไปเว้นแต่ต้องรักษาตัวในห้องควบคุมพิเศษตามที่สถานที่รักษาผู้ต้องขังจัดให้ซึ่งเปิดโอกาสให้ สถานที่รักษาใช้ดุลยพินิจในการโดยขาดการพิจารณาจากเรือนจำที่ส่งตัวผู้ต้องขังออกไปและข้อที่ 7 นายวสันต์กล่าว 6 นายวสันต์ยังกล่าวอีกว่าส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่ผู้ต้องขังรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นระยะเวลานานนะครับเกิน30วัน60วันและ120วันให้ผู้บัญชาการเรือนจำทำหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีและรายงานผู้บังคับบัญชา เพื่อทราบตามลำดับชั้นพร้อมกันกับนะครับความเห็นชอบทางการแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ไม่มีข้อกำหนดหากเลยระยะเวลา120วันไปแล้วต้องดำเนินการอย่างไรซึ่งอาจเป็นช่องว่างให้ผู้ต้องขังรักษาอาการป่วยนอกเรือนจำเป็นระยะเวลาเกินโดยไม่มีการตรวจสอบ อีกทั้งนะครับการรักษาตัวเกิน60วันและ120วันให้ผู้บังคับบัญชาเรือนจำขอความเห็นจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์และรายงานปลัดกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อทราบนั้นอาจก่อให้เกิดภาวะขาดนะครับการตรวจสอบถ่วงดุลและนำไปสู่การใช้อำนาจในทางที่ผิดได้นะครับจึงเห็นควรมีข้อเสนอแนะในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายกรณีดังกล่าว 7. กสม.มีความเห็นเพิ่มเติมว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องยังเข้าข่ายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลอันอาจเป็นการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการซึ่งอยู่ในหน้าที่อำนาจการตรวจสอบของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.โดยได้ทราบว่าปปช.รับเรื่องในประเด็นนี้เอาไว้แล้วดังนั้นเพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินการกสม.จึงมีมติให้ส่งรายงานผลของการตรวจสอบฉบับนี้ให้คณะกรรมการปปช.พิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไปทั้งนี้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 221 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพ.ศ. 2560 มาตรา 6 ประกอบนะครับประกาศองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเรื่องแนวปฏิบัติในการรับเรื่องระหว่างองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญข้อที่ 6 8 นอกจากนี้กสม.มีมติมีข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสรุปได้ดังนี้ 8.1 มาตรการหรือแนวทางในการป้องกันหรือการแก้ไข การละเมิดสิทธิมนุษยชนให้กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบการกระทำหรือละเลยการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและกรมราชทัณฑ์และให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบการกระทำหรือการละเลยการกระทำของโรงพยาบาลตำรวจตามหน้าที่และอำนาจและกำหนดมาตรการหรือแนวทางในการป้องกันมิให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนเช่นนี้อีก โดยต้องเปิดเผยความคืบหน้าเป็นระยะและแจ้งผลดำเนินการต่อสาธารณะภายในระยะเวลาอันรวดเร็วด้วยรวมทั้งให้แพทยสภาตรวจสอบการกระทำของแพทย์สังกัดโรงพยาบาลตำรวจผู้ทำการรักษาหรือมีความเห็นทางการแพทย์ในกรณีตามคำร้องนี้แล้วดำเนินการไปตามหน้าที่และอำนาจตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพทั้งนี้ภายใน90วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับรายงานผลการตรวจสอบฉบับนี้ 8.2 มาตรการแนวทางในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนให้สำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานคณะ กรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือร่วมกันนะครับกำหนดแนวทางและวิธีการในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลกรณีมีเหตุอันยกเว้นตามในมาตรา 24 แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพ.ศ. 2540 ทั้งนี้เพื่อความโปร่งใสป้องกันการเลือกปฏิบัติและคุ้มครองประโยชน์สาธารณะ 8.3 ข้อเสนอแนะในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบหรือคำสั่งนับให้กระทรวงยุติธรรมแก้ไขปรับปรุงกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 โดยแก้ไขข้อ 5 วงเล็บ 2 ที่กำหนดห้ามผู้ต้องขังอยู่ในห้องพักพิเศษแยกจากผู้ป่วยทั่วไปเว้นแต่ต้องพักรักษาตัวในห้องควบคุมพิเศษตามที่สถานพยาบาลรักษาผู้ต้องขังจัดให้โดยควรกำหนดว่าในกรณีสถานที่รักษาผู้ต้องขังมีความจำเป็นต้องให้ผู้ต้องขังพักรักษาตัวในห้องพิเศษหรือห้องอื่นๆนอกเหนือจากห้องปกติต้องได้รับความเห็นชอบจากเรือนจำและกรมราชทัณฑ์เสียก่อนเว้นแต่ในกรณีจำเป็นเร่งด่วนที่หากไม่ดำเนินการทันทีจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ต้องขังป่วยให้ดำเนินการไปก่อนแล้วรีบขอความเห็นชอบโดยระบุเหตุผลความจำเป็นในการประกอบขอความเห็นชอบนี้ด้วย 8.4 ให้แก้ไขนะครับข้อที่ 7 ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่ผู้ต้องขังรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นเวลานานให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วแต่กรณีต้องใช้อำนาจในการพิจารณาความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ประกอบความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาแทนการรับทราบเพียงอย่างเดียวทั้งนี้เพื่อป้องกันการใช้อำนาจในการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องขังรายอื่นรายใดให้ออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำโดยไม่มีเหตุอันควร 9 ผู้สื่อข่าวถามว่าหากคำร้องส่งไปให้ปปช.และชี้มูลความผิดขณะที่ทักษิณเองใกล้จะพ้นโทษและส่งผลอย่างไรนายวสันต์กล่าวว่าเรื่องนี้มีการร้องเรียนมาเป็นประเด็นเรื่องของการเลือกปฏิบัติทางกสม.ได้พิจารณาตามประเด็นที่มีการร้องเรียนมา โดยได้สอบถามข้อเท็จจริงทั้งฝ่ายผู้ถูกร้องคือโรงพยาบาลตำรวจและเรือนจำพิเศษกรุงเทพรวมถึงข้อมูลจากเรือนจำอื่นๆรวมทั้งโรงพยาบาลอื่นๆนะครับความเห็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆมีความเห็นออกมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นข้างหน้าว่าจะเป็นเรื่องของการพ้นโทษของนายทักษิณวันที่22สิงหาหรือเรื่องอื่นส่วนเรื่องที่นายทักษิณยื่นขอศาลไปรักษาตัวที่ดูไบนั้นทางกสม.ไม่ได้มีการพูดถึง 10 เมื่อถามว่าการยื่นเรื่องถึงปปช.เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของข้าราชการใช่หรือไม่ส่วนนายทักษิณซึ่งเป็นคู่กรณีเหมือนกันทางกสม.จะสามารถดำเนินการเพิ่มเติมอย่างไรได้หรือไม่นายวสันต์กล่าวว่ากรณีร้องเรียนเป็นการร้องเรียนว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพและโรงพยาบาลตำรวจเลือกปฏิบัติดังนั้นประเด็นในการพิจารณาจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่ามีความเกี่ยวโยงกับบทบาทและหน้าที่ของปปช.ทางกสม.ก็มีมติให้ส่งเรื่องให้ปปช.เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาดำเนินการเนื่องจากมีการดำเนินการร้องเรียนไปที่ปปช.เช่นกัน 11 ผู้สื่อข่าวถามว่ามีความเชื่อมั่นหรือไม่ข้อมูลที่จะส่งให้ปปช.มีก็สามารถกระทุ้งปปช.ให้ดำเนินการเรื่องนี้ได้เนื่องจากที่ผ่านมามีหลายหน่วยงานยื่นไปที่ปปช.แต่ไม่ได้มีอะไรคืบหน้านายวสันต์กล่าวว่าคิดว่าข้อมูลที่เราส่งให้ปปช.จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินการของปปช.ด้วยในส่วนของกสม.จะเน้นที่เรื่องของการเลือกปฏิบัติเนื่องจากผู้ต้องขังอาจไม่ได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันกสม.เห็นว่าการกระทำของเรือนจำกรุงเทพรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับ เขา ขายเป็นการเอื้อประโยชน์นะครับให้กับบุคคลและอาจเป็นการกระทำผิดในฐานปฏิบัติหน้าที่และทำผิดต่อหน้าที่ราชการเลยส่งเรื่องให้ปปช. 12 เมื่อถามว่ามีการลงรายละเอียดถึงบุคคลที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ผู้กระทำความผิดเช่นรัฐมนตรีอธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือผอ.โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่นายวสันต์กล่าวว่าที่ร้องเรียนมาเป็นหน่วยงานคือเรือนจำพิเศษกรุงเทพโรงพยาบาลตำรวจแต่การดำเนินการก็ขึ้นอยู่กับการตรวจสอบของต้นสังกัดซึ่งกสม.เสนอเรื่องให้กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบการทำหน้าที่ของเรือนจำพิเศษและกรมราชทัณฑ์ด้วยพร้อมเสนอไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ทำการตรวจสอบการกระทำของผู้ที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลตำรวจรวมส่งแพทยสภาให้ตรวจสอบแพทย์ที่มีความเห็นในการเจ็บป่วยของนายทักษิณนี้ด้วยสรุปรอดูกันครับว่าหลังจากนี้องค์กรอิสระอื่นๆที่เกี่ยวข้องผู้ร้องนักร้องทั้งหลายจะใช้ข้อมูลชุดนี้ของกรรมาธิการสิทธิ์ไปรากคอใครเข้าคุกได้บ้างอันนี้คือข้อมูลที่ออกมาตอนนี้ครับบอกได้เลยครับว่ารับใช้ทักษิณก็เตรียมตัวเข้าคุกครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ